เอ้ยทำเอ้ยนายมีอะไรหรอ นายเอ้ยเพื่อนละไปบ้านไอ้ฟักทองกันปะเออไปดีไม่มีอะไรทำอยู่พอดีเลยโอเคโอเคนั่งรถไปนะนี่รถจะมาเนี่ยรถ อ่ะรถอยู่ไหนอ่ะ เอออยู่ไหนอ่ะเออรถอยู่บนฟ้าไงไปหยิบลงมาแป๊บ นะเอามาดิรถจงมา รถมาแล้วไปครับ ไปบ้านนี้กันเฮ้ยเร็วเกินไปเนี่ยเฮ้ยอยากร้อยยี่สิบโอ๊ย โอ๊ยเพื่อนเป็นไรวะเนี่ยไม่ได้จอดกัน ยังไงกลับไปกับโอ๊ยเหยียบซ้ำจอดก็โอ๊ยรถหมุนรถหมุนพัง เอาวับดีกว่า เออ ว้า รถอย่าหนีฉัน รถหนีไปแล้ว ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ยชอบพังรถไป อ้าอ้าแค่สมุดที่สอดอร่อยเลย อ่าอย่ามึงหยุดดิโอเคไหมโอเค เฮ้ยนะเฮ้ยนายมารอกันนานยังโอ้ยไม่นานเลยแป๊บเดียวนายก็มาแล้วเนี่ยเร็วเหลียบเหยียบร้อยยี่สิบบ้านพังเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไร โอ้โหจอดรถบนบ้านเอาจริง เออไม่เป็นไร เฮ้ยวันนี้เออเล่นเกมเสร็จแล้วทำไงทำอะไรดี เออใช่เล่นเกมแล้วทำไงต่อดีเฮ้ยไปดูหนังกันเปล่าว้าว เออว่ะโคตรสนุกเลยความคิดดีมาก เออว่ะดูหนังดีกว่าไปดูหนังเรื่องอะไรดีเฮ้ยไปดูหนังเรื่องตีไข่แตกกันเปล่าเฮ้ยชื่อมันแปลกๆเฮ้ยไม่เอาดูหนังดีกว่าตีตีตีหมาเอ้ยไป หนังกำลังเข้าฉายอยู่ในโรง ในโรงในโรงใกล้ๆแถวบ้านเราชื่อว่าสกิบดีดอมดอมอ่ะไอ้โรงสกิบดีดอมดอมนะเฮ้ยมันเลยเป็นโรงไอมักไอมักไม่ใช่ไอแม็กไอมัก เอ้ยไปกันนะไปกันหมดแล้วเนี่ยใช้รถไหนไปเฮ้ยเดี๋ยวเสกรถมาว่าเสกได้หรอ เอารถบัสไปดีกว่าเฮ้ยนะน่าจะจุหมดหมดพอดีเลยไหนรถ โอ้มาพอดีเลยโคตรสะดวกไปกัน เฮ้ยไปกันอย่างนี้จริงๆดิเอออย่างนี้แหละดีแล้ว อ่า เปิ้ลมาจากไหนแล้ว ไอ้จ้าบจะตายมึงแน่จ้าบโอ้ยคอหักแล้วไอ้โถ โอ้ยรถคว่ำไม่เป็นไรไปอยู่แล้วได้ดีไม่มีหนังครับอืมใกล้ปิดโอ้ มาแล้วครับโอ้ยรถหยุดดิโอเคผมมาดูหนังครับอืมโอ้ มาศอกใส่ปากทำไม เออ จะพูดถึงพูดหนัง หยุดดิโอ้ยกำแพง โรงหนังกูพังหมดแล้ว เอาเอากูลงหน่อยกูไม่อยากอยู่ด้านบนหัวพวกมึงมันเหม็นโอเคเราก็มากันประมาณหกคนครับอันหนึ่งสองโอเคแล้วก็อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคมากันหกคนนะครับ ว้าวลงเอาลงที่ทั้งหมดหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ จ่ายสแกนสดหรือว่า เอ้ยสแกนหรือจ่ายจ่ายสดเอาจ่ายสดเลยครับไหนตังตังอยู่ด้านบนไหมครับอ้ว โอ้ยกูเลยขอบคุณที่ใช้บริการครับลงไปแล้วโอ้ยด้วยอ้าระเบิดตูดลั่นเลยอ้า โอ้ยอะไรวะเนี่ยไหม้หมดแล้วโอ้หนีดีกว่าโอเคดูดูหนังเลยดีกว่าโอ้โหหนังเรื่องสกิบิดีดอยสนุกมากไม่ใช่ ตีสักอย่างลืมละ โอ้โหแม่งตีกันนี้นี่แบบพวกเอาพวกป้าพวกป้าเออโว้ยสนุกชิบหายเลยโอ้โหอย่างดีนี่หนังที่ดีมากเลยนะ โอ้ยรอบหน้าดูหนังเรื่องอะไรดีเพื่อนโอ้ คุณ ทำเสียงดังครับ อะไรนะถูกแล้วนะคุณเสียงส่งเสียงดังในโรงหนังครับ นี่คือรอบเตือนครับถ้าอีกรอบนึงคุณจะโดนไล่ออกนะครับและโดนถูกปรับด้วย โอเคโอเคเลยเฮ้ยพวกมึงเสียงเงียบๆนะเสียงดัง โอ้ยสนุกแซ่บโอ้แม่งโคตรดีเลย ผมบอกแล้วอย่าเสียงดัง มึงออกไปจากโรงหนังกูไปไกลๆส้นตีน ไปยังไม่ไปเหรอมึง ไม่ไปไปทำไมอะไปแล้วกูจะดูดูหนังจากไหนอีกอะก็หนังนี้ไปไปดูแล้วมึงไปไกลๆดิ เออ เออสัตว์